ระบอบนี้เป็นปฏิปักษ์กันขัดแย้งกัน
ครับ
แล้วก็ระบอบนี้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยกำลังมีอนาคต
ครับ
ถึงอย่างไรก็มีอนาคต มากกว่าระบอบโน้นระบอบโน้นพยายามช่วยกันทุก ขุมกำลังพยายามช่วยกันเต็มที่แล้ว
ครับ ครับ
มันยังไปไม่รอดอ่ะ
ผมก็
เชื่อไหมว่าไปไม่รอด
ใช่ผมว่ามันไปไม่รอดฮะอาจารย์
เผด็จการอำมาตย์ศักดินาไปไม่รอดครับ
ครับ
เหมือนคนที่ตายไปแล้วนอนล้มสิ้นใจหายใจ
อืม
รวยรินอยู่แล้วจะขาดใจตายก็พยายามไป เข็นไปยกกันขึ้นมาขนาบซ้ายขนาบขวาลองวางดูก็ล้มแผลอีกเหมือนเดิม
ใช่ พื้นฐานมันไม่มีอาจารย์มันไม่ใช่ประชาชนเนี่ย
มันไม่ใช่อะคือมันมันหมดแล้วประชาชนต้องมาเป็นใหญ่แล้วประชาชนมันต้องปกครองประชาชนต้องปกครองตัวเองแล้ว
ครับ ใช่ ครับ
ถึงยุคแล้ว
อืมอืม
ใครล่ะยังจะกล้าปกครองประชาชนต่อไป
อืม
ที่ผมพูดว่า อย่าไปคิดเรื่องอื่น
ครับ
แม้แต่ใครก็ตามอะในประเทศนี้
อืม
ถ้ายังติดกับวัฒนธรรมการเมืองแบบเก่าเนี่ยอย่าคิดว่าจะสร้างประชาธิปไตยได้
ครับ ก็น่าคิดนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นไปได้ว่าเท่าที่เราเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยทั้งหมดทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยนะฮะ <coughs> มันแบ่งออกมาได้เป็นสองค่ายเนี่ยชัดเจนแล้วนะอาจารย์ ค่ายหนึ่งก็คือค่ายของเผด็จการศักดินาอำมาตย์นะครับแต่ค่ายนึงเป็นค่ายของภาคประชาชนนะฮะ เมื่อมันมันมันปะทะกันที่ระบบเนี่ยมันมีความแตกต่างนะใช่มีความบีบบังคับกันขนาดนี้เนี่ยถ้าเราไม่จัดการแก้ไขซะนะฮะหรือประชาชนยังอยู่เฉยๆเนี่ยครับหรือยังพยายามที่จะ กราบไปไหว้ไปตลอดเนี่ยฮะไม่ได้ทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวประชาชนไม่ได้ยืนอยู่บนสิ่งซึ่งเรามีอำนาจอย่างแท้จริงเนี่ย ผมว่ามันไงๆมันก็แก้ปัญหาไม่ได้นะอาจารย์
ประชาชนเนี่ยไปแล้ว
ครับอืม
ประชาชนยืนแล้ว
อ่า
ลุกขึ้นยืนแล้วประชาชนตื่นแล้ว
ครับ อืม
แต่พวกอำมาตย์คิดว่าประชาชนยังไม่ตื่น
ฮะเขาหลอกตัวเอง
ประชาช น ไม่รู้ว่าก็หลอกไม่หลอกแต่ว่าประชาชนตื่นแล้ว
<laughs> ครับ อืม อย่างนั้นที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ที่อำมาตย์ทำขนาดนี้ผมกลับมองว่าเป็นความพยายามที่จะกดแล้วก็ พิทักษ์รักษาอำนาจของตัวเองเอาไว้เท่านั้นแหละนะฮะ คือมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะฮะที่สังคมเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ยังไงมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะผมพูดมาหลายครั้งแล้วบอกว่าจริงๆแล้วถ้าคุณไปนั่งดึงไว้มาๆเนี่ยผลร้ายเนี่ยมันก็น่าจะตกอยู่กับตัวพวกคุณเองนะฮะเพราะคนทั้งหลายเนี่ยเขาดูออกแล้วว่าอะไรเป็นอะไร นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะอย่างที่อาจารย์ว่านะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราต้องยุติความรู้สึกที่เราจะบอกว่าเออนะฮะอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะหันกลับมาพูดความจริงกันดีกว่าว่านี่คือการต่อสู้ระหว่างสองสองสองซีก
ของระบบ
ฮะสองระบอบใช่ไหมครับ
ใช่
ฮะระบอบหนึ่งก็มีประชาชนนะฮะอีกระบอบหนึ่งระบอบของผู้อำมาตย์ศักดินา
ระบบหนึ่งเป็นประชาธิปไตย
ครับ
ใครก็ตามมาเข้าอยู่ระบบประชาธิปไตยเนี่ย
อืม
ไม่ได้ดีหรอกในสายตาของพวกเรา <laughs> อย่าไปพยายามเลยอย่าไป
ครับ ฮะ
อย่าไปสร้างสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าถึงอย่างไรคุณก็ถูก
อืม
สาหน้ามาเป็นขบฏ อย่าดีกว่า
ครับ จริงๆก็เขาก็หักหลัง คนที่ทำแบบนั้นมาหลายเที่ยวแล้วนะฮะที่ผมเห็นหลายคนเหลือเกินนะที่โดนอย่างนี้
ก็ไม่เชื่อหรอก
ครับ
ถ้ามายืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็ไม่เชื่อ
เขาไม่ยอมเชื่อ
ไม่เชื่อดังเด็ดขาด แต่เราประชาชนเนี่ยใจดีนะจิตใจดีไม่เหลือประชาชน
ครับ
ไม่มีความอาฆาตมาตร้ายใคร
อืม
แต่อย่าลืมนะชนชั้นที่พอปกครองมายาวนานนะมีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตเลือดเย็นและ
ครับ
พยาบาทอาฆาต
อืมอืม
ฝัง ไปชั่วลูกชั่วหลานนะ
อืม
ความพยาบาทอาฆาต
ครับ
ประชาชนเนี่ยก็นิ่งอยู่ในศาสนาพุทธแล้วว่า
อืมอืม
ปลง ให้อภัยเสมอ ใครจะกระทืบสักกี่ครั้งก็ยังให้อภัย แต่ต่อไปไม่ได้นะครับ ถ้าอยากเป็นประชาธิปไตยใครจะมาทืบเจ้าของประเทศ
มันมันก็เป็นอย่างนี้นะอาจารย์นะฮะคือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะถ้าถามผมเนี่ยบอกว่าประชาชนเนี่ยนะฮะโดนทำร้ายโดนสังหารโดนฆ่าเนี่ยนะครับ เราโดนมาตลอดนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยนะครับแสดงความรู้สึกว่าเราเขาเอ่อเขาเรียกอะไรเรามีอำนาจ เขาจะกดด้วยการฆ่าฟันทันทีผมเห็นมาแล้วนะฮะ
เขาฆ่าทันที
เขาฆ่าทันทีนะฮะพอฆ่าปุ๊บเนี่ยรู้ว่าสถานการณ์เนี่ยนะครับตัวเองไปไม่รอดก็รีบพลิกสถานการณ์ทันที <laughs> เอาละเอามาเชียร์หน่อยและอีกไม่นานเขาก็จะฆ่า อย่างสิบสี่ตุลาก็มาเป็นหกตุลาอะไรเงี้ยอาจารย์
นะ อืมถูกต้อง
ฮะ ก็คือเอ้ยไม่ได้หรอกประชาชนมันรู้มากไปละไม่ไหวละต้องเปลี่ยน หรือพฤษภาธมิฬหรือแม้กระทั่งครั้งสุดท้ายล่าสุดเนี่ยพฤษภาห้าสามเนี่ย นี่คือการสังหารประชาชนนะครับ ประชาชนโดนมาเยอะแล้วครับ อย่าอย่าอย่าปล่อยให้เกิดอะไรอย่างนั้นอีก
คือมัน โดนเรื่อยแหละครับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ อืม
ไอ้คนที่ฆ่าเราอะเขาอ่อนแอกว่าเรานะครับ
ครับ
แต่เราเนี่ยไม่ทำตัวเข้มแข็งตามสภาพที่เป็นอยู่แค่นั้นเองเขาเลยกล้า
ครับอืม
กล้าทำอะไรกับเรา
เขาช่วงชิงจังหวะในตลอดเวลาเลยใช่ไหมอาจารย์
คือมันมันไม่ใช่หรอกคือ
แต่ความจริงๆเขาพร้อมที่จะฆ่าป่ะ
เอากันจริงๆนะ
ครับ
สถานการณ์วันนี้นะ
ฮะ
ถ้ามีการนำที่ถูกต้องมียุทธศาสตร์ที่ถูกต้องจริงๆนะประชาชนชนะหมูหมูเลยไม่ยากเย็นอะไรเลยในสถานการณ์วันนี้นะ
อืมอืม ครับ อืมอืม
สถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ความตื่นตัวของประชาชนวันนี้พลังของประชาชนที่มีอยู่วันนี้นะ
อืม อืมอืมอืม
ขอให้มีการความคิดชี้นำที่ถูกต้องยุทธศาสตร์ถูกต้อง
ครับ
ไปเลยประเทศไทยไม่ต้องไป ไปสนใจเรื่องอาหรับสปริงเรื่องอะไรหรอกมันก้าวหน้ากว่านั้นเยอะแล้วเมืองไทยอ่ะ
ครับอืม
มันจะได้วันสองวันอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันขัดอยู่ที่ว่า บางทีเราก็เหมือนกับเข้าใจเหมือนในผมพูดเรื่องเบื้องต้นเนี่ยว่า มันลังเลอยู่อะ
อืมผมก็ว่าอย่างนั้นนะ
มันลังเลมัน
เอ๊จะเดินหน้าดีไม่เดินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
ทำ มันจะเดินนะนะแต่ว่ามันยังต้อง
ครับ อืม อันน่ะรอสักพักอะไรอย่างนี้นะ
มา คือมันยังแบกเสลี่ยงอยู่มันทิ้งได้แล้วเสลี่ยงอะแล้ว
อืม ครับ ก็หนักหนักหนักตัวบานะหนักหลังก็บาบักหนักบาบา
นะ
อย่างนั้นอาจารย์มองว่าเรามีโอกาสนะฮะ ช้านานไหม ในการที่จะเปลี่ยนแปลง
ไม่นาน ไม่นาน ไม่นาน
นะฮะฮะ
บางคนบอกว่าผมพูดอย่างนี้พูดโดยหลักการอะไร
อืม ครับอืม
รู้วันล่วงหน้ามันไม่ใช่วิเศษถึงขนาดนั้นผมไม่ใช่คนวิเศษ
ครับ อืม
แต่ผมสามารถที่จะพูดได้ว่า ผมเห็นสิ่งที่หลายคนยังไม่เห็น
ครับ พอขยายไหม
เช่น เช่นเนี่ยผมพูดแล้วอาจจะไม่เข้าใจชัดเจนนะ
ครับ ครับ
ที่ว่าทำไม
ครับ
รัฐบาลยิ่งลักษณ์จึงกลับไปหมื่นห้า
อืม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 
ไม่เคยเกิดขึ้นหรอกครับ
ครับอืม
สมมุตินะนี่ผมสมมุติได้ดูนะ
ครับ
ในวันนี้ถ้าอภิสิทธิ์มาทำอย่างนั้นและลดหมื่นสอง
ครับ
อภิสิทธิ์ก็ต้องกลับไปหมื่นห้า
ฮะเพราะอะไร
เพราะ ประชาชนเข้าสู่สัญญาประชาคมแล้ว
อืมอืมอืมเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ประชาชนรวม
ฮะ
กลายเป็นกลุ่มพลังที่สามารถต่อรองได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
การเมืองไทยเป็นการเมืองที่ต้องมีนโยบายและต้องทำตามนโยบายแล้ว
ครับ
เห็นไหม ไม่เคยเกิดไม่มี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 สมัยก่อน
สมัยก่อนไม่เป็นไร ไม่มีฮะไม่มี
แจกปลาทูเค็มสักตัวก็จบ
ใช่
มันไม่มีอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปโกหกอย่างเดียวก็ได้เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ได้
ฮะ ครับ ไม่ได้ครับไม่ได้
เห็นไหมครับนี่คือความเข้มแข็งของประชาชน
เห็นด้วยกับอาจารย์ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะอย่างที่อย่างกรณีเอาง่ายๆเรื่องหมื่นห้าเนี่ยอาจารย์ว่าเนี่ยเออคือเป็นหมื่นสองก็แล้วกันนะเสร็จแล้วปุ๊บเอาหน้าเอาหน้าใจเย็นแล้วก็ยื้อไปยื้อไปปรากฏว่าประชาชนไม่ยอมคราวนี้ประชาชนไม่ยอมจริงเมื่อก่อนนี้ไงๆเออช่างหัวมันนะ
อืม
เออทีนี้ประชาชนไม่ยอม แล้วมันก็จะเป็นเป้าต่อไปอีกว่า ถ้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ดันทะลึ่งนะครับสมมุตินะผมไม่คิดหรอกว่าพวกคุณจะได้เป็นรัฐบาลอีกนะฮะยกเว้นว่าคุณจะมามาแต่คุณมาไม้ไหนผมว่าคุณก็ไม่ได้เป็นนะเพราะนะเพราะมีหวังคุณมาไม้ไหนคุณก็อยากจะโดนไม้อื่นที่มันหนักกว่าตีกระบาลเอานะ
แม่เป็นนะแม่เป็น
คุณก็ไม่กล้าหรอกครับผมก็พูดประกันราคาข้าวของคุณเนี่ยคุณไม่กล้าทำหรอกคุณพี่กี้คุยไปอย่างนั้นอีก
ไม่กล้าแล้วแล้วผมผมจะบอกให้นี่ทั้งหมดที่คุณเอามาอ่านเนี่ยเมื่อกี้
เออ ฮะ
ที่ชวนไปทอล์กโชว์เนี่ย
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้เป็นนโยบายของประชาธิปัตย์ทั้งนิดเดียว
ไม่มีใช่อาจารย์ <laughs> เอาง่ายๆฮะ
เป็นแต่สภาพัฒน์ทำมาข้าราชการทำมาคนอื่นทำมาทั้งนั้นไม่ไม่มีนโยบายนะยุคนั้นไม่มีนะ
ครับอืมอืมอืม ครับ ไม่มีฮะไม่มี
แม้แต่ของพลเอกชวลิตก็ไม่มี
เออ
พลเอกชวลิตก็พูดไปงั้น
ครับ
ทำมีสารเขียวทำไม่ได้ไปโดดน้ำตายได้ดีกว่าก็พูดไปอย่างนั้นนะแต่เป็นรูปธรรมไม่มีว่าต้องทำนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นไม่มี
เออ เออ ครับ อ่า อืมอืม ครับ
พอไม่มีแล้วก็สัญญาประชาคมไม่เกิดสัญญาประชาคมไม่เกิดอำนาจประชาชนไม่เกิด
ประชาชนก็ไม่เชื่อว่าจะได้อะไรเพราะมันไม่มีสัญญาให้อะสัญญาประชาชนไม่เปิด
อำนาจประชาชนเกิดเมื่อได้ทำสัญญากับรัฐบาลพรรคที่เป็นรัฐบาล
ครับ ครับอืม
เกิด
อืม
ชาวนาเป็นตัวอย่างแล้วว่าเกิดอำนาจของประชาชน
เออเออเออ ครับเห็นด้วยเห็นด้วย
ใครมาล่ะครับต่อไปเนี่ย ใครมาประชาชนบังคับได้
ครับ
ให้ใครมาทำรัฐประหารอีกกี่ครั้งก็เหมือนกันแล้วถ้ามีการเลือกตั้งวันไหน
อืม
ประชาชนก็ทำอย่างนี้อีก
ฮะ จะมาทำเพื่อฟ้าไม่ได้
ไม่ได้คุณต้องมาแล้วก็
ครับ
แต่ว่า
อืม
ผมก็พูดหลายครั้งแล้วว่าไอ้พวกทำรัฐประหาร
อืม
ก็ทำไม่ได้อีกแล้ว
ผมก็ว่างั้น
ถ้าประชาชน
อืม
เข้าสู่สัญญาประชาคมอย่างนี้ทำยาก
อืมอืม อืม จะรัฐประหารทีประชาชนเขาก็ไม่ยอมแล้วอย่างตอนนี้ชัดเจน
เขาเพราะไม่ยอมเนี่ยเพราะ
อืม
คุณมาจากไหนและมาทำอะไรมาทำลายผลประโยชน์ของพวกเราได้ไงเราประชาชนปกครองกันโดยระบอบประชาธิปไตยอย่างนี้
อืมอืม ครับ
คุณเป็นใคร
อืม
ทหารก็บอกผมเป็นคนรักษาความมั่นคง
<laughs>
ถ้าคุณทำด้วย
ครับ
มาตราอะไร
อืม
ทหารบอกผมทำด้วยมาตราเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดก็ให้ไว้นะอันคือเขาเขียนไว้ตลอด
อ๋อเหรอ คือเขาคือบล็อกเอาไว้เรื่อยๆฮะ
เขียนเปิดทางไว้ให้เพราะรัฐธรรมนูญนี่เป็นของเขาอ่ะของพวกเผด็จการอำมาตย์
ครับครับ ใช่ใช่ใช่ ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อใน
อ๋อหมดแล้ว
มามาคุยกันไปเพลินนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในเบรกที่สามครับครับก็มาช่วงที่สามผ่าแหลงครับช่วงนี้ก็เราเป็นช่วงขอบคุณผู้ทำรายการ
ครับ ครับ
ขอบคุณสุปริยานะครับแล้วก็ขอบคุณเทพอมรนะฮะสมุนไพรนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีแล้วก็คุณสุภาพบุรุษนะฮะ สุสุปริยานี่ก็คุณสุภาพบุรุษก็จะขาวสวยนะฮะหมวยอึมนะครับงดงามนะครับชีวิตก็มีความสุขนะครับอะไรต่างๆที่มันสุด หายไปนะครับก็จะกลับมากระชับนะครับกระชับทั้งภายนอกกระชับทั้งภายใน ส่วนคุณสุภาพบุรุษแน่นอนครับเทพอมรนะครับเข้มแข็งแกร่งฉกาจชาติกันนะครับเป็นสุภาพบุรุษนะฮะเป็นลูกผู้ชายได้ตลอดเวลาต้องขอบคุณนะครับได้กรุณาสนับสนุนรายการผ่าแหลกของเรามาโดยตลอดนะครับแล้วก็ตามมานะครับด้วยเชสเต้ครับเชสเต้นี่ก็เป็น อาหารผมนะครับก็ช่วยบำรุงเส้นผมนะครับทำให้เส้นผมเนี่ยดกดำงดงามนะครับนะผมเสียดายนะผมเห็นเชสเต้เอาหลังจากแล้วนะครับ
อาหารเส้นผมอาหารของเส้นผม
อาหารเส้นผมครับนะฮะมีทั้งแชมพูนะครับแล้วก็อาหารผมแล้วก็ครีมนวดอะไรต่างๆนะครับต้องขอบคุณแม่มะนาวนะครับกรุณานะฮะสนับสนุนเรามานะครับวันนั้นบอกมาเลยบอกว่า อยู่คู่รายการผ่าแหลกไปตลอดนะครับอาจารย์
อืมครับก็ดีครับ
แล้วอีกอันหนึ่งนะครับอันที่สามนะครับ ก็คือ เอ็ม ดี เอฟ นะครับ เอ็ม ดี เอฟ หรือ Oscilla นะครับ Oscilla นี่ก็เป็นเครื่องวัดความดันนะฮะโอ้คนชอบมากนะครับเห็นก็บอกว่าหมดไปล็อตหนึ่งแล้วนะฮะขายกันระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับเพราะอะไรเพราะราคาก็ประหยัดนะครับถ้าเทียบกับไอ้ไอ้ยี่ห้ออื่นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นของที่ราคาคุณภาพดีมากเลยนะฮะ แล้วก็เที่ยงตรงนะครับเป็นระบบดิจิตอลหมดนะครับเชื่อถือได้ใช้ง่ายครับเที่ยงตรงนะครับไม่ต้องไปนั่งบีบเป็นเครื่องๆอีกแล้วนะครับ ก็เป็นก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับ แม่นยำนะฮะใช้ง่ายด้วยนะครับครับก็ต้องขอบคุณ